วันนี้พี่พัดมาฝากท้องที่ในห้างอีออนนะ กับร้านอาหารกึ่งกึ่งอิตาเลียนหรือว่าเป็นร้านอิตาเลียนนั่นแหละอิตาเลียนสไตล์ญี่ปุ่นนะคะก็คือร้านนี้เลยค่ะไซซีเรีย พี่พัดจะบอกว่าทำไมถึงต้องมาถ่ายคลิปที่ร้านนี้เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านที่น้องพี่พัดนะคะนักเรียนที่มากับ jibunde เนี่ยคือน้องเจมาทำงานพิเศษที่นี่แล้วก็เป็นที่แรกที่น้องเจได้ทำงานพิเศษตั้งแต่ที่น้องมาอยู่ญี่ปุ่นเมื่อประมาณเดือนสิบปีที่แล้วจริงๆพอเจมาถึงญี่ปุ่นเนี่ยพี่พัดแนะนำให้เจไปสมัครงานอยู่หลายที่พอสมควรก็หนึ่งก็คือร้านนี้สองก็จะเป็นร้าน ซูชิโร่นะคะซึ่งเป็นร้านซูชิสายพานตอนแรกเนี่ยน้องบอกว่าที่เนี่ยเขาไม่รับแล้ว เขาไม่รับนะคะแต่เป็นยังไงก็ไม่รู้เขาเรียกน้องมาสัมภาษณ์อีกรอบนึงแล้วรอบนี้รับค่ะ พี่พัดไม่ได้ถ่ายน้องเพราะว่าน้องเนี่ยทำงานอยู่ส่วนในครัวนะคะ นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยน้องเจมาเดือนสิบปีที่แล้วจนถึงวันนี้เดือนหกของปีนี้ก็เกือบเกือบ หก เจ็ดแปดประมาณแปดเดือนได้แล้วน้องก็ยังทำอยู่ที่นี่ที่เดียวนะคะพี่พัดรู้สึกว่าที่เนี่ยค่อนข้างจะดีเลยอยู่ใกล้ๆกับที่พักของน้องเจเนี่ยปั่นจักรยานเนี่ยไม่ถึงไม่ถึงสิบนาทีอ่ะเจ็ดแปดนาทีค่ะสามารถเดินมาได้ประมาณกิโลกว่าๆเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ห้างอีออนนะคะห้างนี้ อยู่ ไม่ไกลจากโรงเรียนเลยอยู่ในรัศมีกิโลกว่าๆเหมือนกันเดินไปก็สิบกว่านาทีปั่นจักรยานเนี่ยไม่ถึงไม่ถึงห้านาทีก็ว่าได้นะคะ รู้สึกแบบว่าดีใจมากที่น้องแบบว่าเจองานที่น้องเหมาะแล้วก็สามารถทำไปด้วยเรียนไปด้วยได้โดยที่ไม่กระทบกับการเรียนเลยและจะบอกว่าเจเนี่ยเป็นคนเป็นเด็กผู้ชายที่มีความตั้งใจเรียนภาษาญี่ปุ่นเก่งมากคันจิเก่งมากอันนี้ confirm จากเพื่อนคนไทยที่อยู่ห้องเดียวกันนะคะและเดี๋ยว วันนี้เราจะได้เจอน้องหรือเปล่านะเดี๋ยวเราแอบย่องๆดูก่อนเพราะว่ามันจะเป็นการรบกวนน้องนะเพราะว่าน้องทำงานอยู่นะคะ ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พัชจะมากินโชว์แล้วกันเนาะ อาหารมาแล้วนะคะวันนี้พี่พัชสั่งเป็นสปาเกตตี้ธรรมดาแล้วก็เหมือนผัดเฉยๆแล้วก็ไก่ทอดซึ่งจะบอกว่าไก่ทอดเนี่ยอร่อยมากเมื่อก่อนอะปีกไก่นะมีห้าปีกแต่ตอนนี้เหลือแค่สี่ปีกแล้วนะคะเขาลดปริมาณลงแต่ราคาเท่าเดิม อืม ทุกคนคะสรุปว่าเราไม่เจอน้องเจนะคะแอบชำเลืองมองแล้วแต่ว่าเราก็เกรงใจเพราะว่าน้องเนี่ยอยู่ในอยู่ในงานส่วนครัวแล้วก็ทำสปาเกตตี้น้องบอกพัดนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวต้องพาตัวน้องเจมาสัมภาษณ์ให้ได้เลยว่างานที่นี่เป็นยังไงนะคะแล้วก็ในเรื่องของอ่ารายละเอียดสำหรับน้องๆที่เผื่อว่าอนาคตมาเรียนกับพี่พัฒน์นะคะและอยากทำงานที่นี่ลองดูรายละเอียดตรงนี้เลยค่ะในเรื่องของค่าจ้างนะคะรายชั่วโมงอยู่ที่ประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบาย